อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับเบิร์ดสุขุทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งนะ อ่าได้เวลาทำลายหลักฐานพี่น้องเอ้ย กินไส ไปก็จะเป็นย่างรถบ่อึดบ่อยากสี่คันพุ่น
เรียบร้อยแล้วมันบ่แล้วก๋วยเตี๋ยว
เที่ยนาก็บอกซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ รถสี่คันพุ่นไปไสก็ได้ตัว
เจ็บขี้กัน
โอ้รถยังมาแรงแต่ว่า
โอ้ยขั้นพ่อเยี่ยมรอยแห้งกว่านี้ ไปกินเตี๋ยวในบ้านไป
ฮะ
มันว่าเอาลงให้ฝาย
ฮัลโหลให้เอาเขาไปส่งอยู่บ่
โอ้เจ้าน้องแม่
ฮะ
อ๋ออยู่ให้หน้าอยู่
ก็ตรงมาเลยแหล้ว
ไม่พ่อใหญ่ไล่เขาบอกไปเบิ่งว่าไปรับจบเขาเนี่ยเขามาบอกว่า
เห็นบักเด็กน้อยเล่นกับหมาอย่างนั้นเลี้ยวเข้ามาเลย
เจ้าว่าแพง
เออ
เจ้าว่าแพง
เออ เทียบกายไปแล้วเอามุดกายตัวนี้ว่าเลยจอดฟังเสียงบ่ได้ยินดอกเสียงรถขี่รถมาเห็นหลังคาเล็บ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 
ไปไหนเลยเนี่ย
เส้นพุ่นบ่เส้นลัดไปหน้างานปทุมราชเพิ่นแม่นบ่เส้นทางหน้า
ไปเดินที่เราไม่นั่ง
คือจะมันเป็นมอๆคือๆเส้นที่ลัดไปนั่นอยู่
เปลี่ยนทาง
เราเปลี่ยนทรงใหม่คือกว่าเก่าอยู่เนาะ บักอุ้มลุ่มเล่ากระเทไปอีกแบบนึงอยู่
ไม่พออ่าน
เนี่ย
วันเปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะ
ไป
เห็นมันถึงหลังคา ไปหาเงิน
เปลี่ยนหลังคาบ่
เปลี่ยนหลังคาเพราะหลังคามันเจ็บ ออกงานเนาะ บอกพูด
เอาเขาขายมัน
พ่ออะไรดิเหรอ
พ่อตัวบื้อซะก่อนปีใหม่ยังออกปีใหม่แล้ว
ได้เลย บอก ไอ้โจ้หายาเฮีย
เอา หาเหี้ยหาแห้ง หาเหี้ยหาแห้งยังได้ผู้หนึ่งถ่ายคลิปอยู่ ปล่อยไปเลยว่า ฮะ เขาใส่เกียร์อะไรเลย ว่าดันดินเกียร์สอง ว่ายว่าสิเหยียบเพิ่นอยู่ค่าถ่ายคลิป ว้าเหยียบบ่ได้ดอกเขาดัง รถจะได้มาขั้นใหญ่ครับเดี๋ยวว่า จอดบาด คันบ่เล่นของเขามันจอดบ่ได้ตัว มันมาแห้งใช่ปะ โอ้จอดใส่กันทอกันเลยเว้ยขั้นมันห่วยเพราะมันรุ่นเดียวกันเนาะ หลังคาเดิมก็อยากสูงกว่าจักหน่อยครับ แล้วเท่านี้ได้จักชั่วโมง หกร้อยสามสิบ อ้อมองยึดท่อเขาก็เฮ็ดดีตัวนี้วะ ว่าหันหนวกหันหนวก วัดว่าในถอน เอาเพิ่นนี่บ่มีแนวค้ำคือเขาตัวหรือเราค้ำใส่ว่าตัวนี้วะ เออตัวนี้ค้ำลุ่มพี่ ยึดเพจเก่า เอา
ยืมไม่ได้รถถูก
บ่แล้ว
ยังอึดเวียกนี่ยังถือกล่องละ
เว้าซื่อ
ของเรามีลวดลายกว่ากันนะตายนี่
ปลายมันนิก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 นึง
ของข่อยสีเดียวกันเบิด
ของเจ้า เอาไปเจิมสมองมันคือเอียนลงข้างหลังคือตั้งเฮ็ดให้เราเฮ็ดแนวลบกงใหม่
มันเอียงเอียง
แปลว่าเราจักอยู่ว่าจังไดมันต้องเอียนแน่นอนแล้วมันบูนะเราเลยเอาลบมาไว้ให้
อืม
ซื้อมือแมคโครหน่อยนะอาจารย์มาไว้
ใช่
มันจะใส่หางรถไถเฮา ขุดแม่มต่อออก
โอ้แต่ไมโครก็ยังบ่แล้วรถไถเจ้าก็เบิ่งแหน่
คือบ่จ้างเขาจ้างหามือ
หามือมันสิยังอิหยังเจ้าของ
จ้างเขาหามือเขาสิหลอกที่พี่ตัวลงไปให้
ก็คือบ่โตนกันบ่ได้นั่นเดียว
เฮ็ดหยังอะยายหาขี้คันดอกสมมุติห้วยกกอยู่ข้ามันเฮ็ดขี้คันดอกบ่ได้เด้ ไปหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปสิเอา